สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom จ้า มาแล้วมาแล้ววันมื้อนี้นะคะ ติ๊กแกงหน่อไม้ส้มใส่อกไก่นะคะ เบิงเดือดพุดๆเลยคุณเนี่ยกำลังแกงจ้าอันนี้สิแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาสิได้มากินข้าวนำกันเนาะแกงหน่อไม้ส้มจ้าแซ่บๆเลยเบิงเบิงเดือดเดือดนะจ๊ะเดือดเดือดเลยจ้าพุ่นนะควันหุยๆเลยเหรอคะนะ เห็นไหมคะ แกงหน่อไม้ส้มนะคะ ใส่อกไก่จ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า มาจ้า มาจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่อกไก่ค่ะ พี่น้องพี่น้องมาเด้อมากินนำกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่อร่อยอร่อยจ้า วันนี้ได้กินแกงหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันเลยค่ะ เห็นบ่คะ มาจ้า หน่อไม้ส้มได้ใจพอดีเลยค่ะกำลังเป็นเลยเนาะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า แซ่บ สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้วมาแล้วมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้ส้มค่ะ มา แกงหน่อไม้ส้มใส่อกไก่ค่ะ มากินนำกันค่ะ แบบน้ำได้หลายเลย นะคะ มาค่ะ ได้อาหารจานเดียวค่ะมื้อนี้เนาะ ซดคำแรกก่อนจังค่อยเว้าอืมซิมซิมอืมแซ่บค่ะหน่อไม้ส้มกำลังพอดีนะคะ Hello everyone, today I eating uh Thai soup, but Thai soup with uh bamboo with chicken you know uh little spicy. Come enjoy with me. When you come to look my channel, please like for me or subscribe for me, okay? Thank you so much. Come enjoy with me, my friend. Soup bamboo with uh chicken, okay? มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะคำแรกแหกหมานเขาว่านะคะ ขอสดก่อนเลยนะ ไก่กับน้ำอืมแซ่บค่ะ อืมหน่อไม้ส้มกำลังอันนั้นเลยค่ะ เป็นพอดีนะคะอืมเนี่ยค่ะ แซ่บค่ะ ซดน้ำซดน้ำนะคะ เห็นบ่มาจ้า มาจ้า อืม หน่อไม้ส้มค่ะกำลังส้มแซ่บพอดีค่ะ จึกไปหนึ่งข้าวเหนียวเนาะ กินข้าวเจ้าแทนค่ะ นี่จ้า อืม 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 แซ่บแซ่บ หอมหอม มาจ้า มากินนำกันเด้อ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรปนะคะ ฝั่งเอเชีย สหรัฐนะคะ มากินนำกันจ้า เป็นยังไงเนาะค่ะ ประเทศไทยเนาะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะคะ My friend bamboo so delicious. <laughs> I like it. Soup bamboo <laughs> Thai food, yeah. It's called in Thai food แกงหน่อไม้ส้ม <laughs> เห็นบ่คะ แกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ส้มนะคะ เห็นบ่เนี่ย อืม อืม ไก่ค่ะ แซ่บ อืม สมใจอยาก นะจ๊ะ อืม ซดน้ำค่ะ อืม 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 แซ่บ สมใจอยากแห้งค่ะ <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ติ๊กก็จะฝากไปแค่นี้นะคะ เนาะ เรามาเจอกันคลิปต่อไปค่ะ แกงหน่อไม้ส้มค่ะ เดี๋ยวขอตัวกินแกงหน่อไม้ส้มให้เบิดนะคะ นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ติ๊กด้วยนะคะ เนาะ ฝากช่องน้อยๆของติ๊กด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย